เสียงไม่มีนะครับผม สนุกว่า เอาล่ะ เหตุการณ์ก็ดำเนินมาในช่วงท้ายของมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ มีอีกเพลงหนึ่ง ที่เก็บไว้ร้องสุดท้าย เพื่อขอบคุณ แฟนๆทุกคนในวันนี้ที่มากันนะฮะ หายใจหายคอกันให้ดีก่อนเนาะ จิบน้ำกันสักเล็กน้อย รวมถึงตัวผมด้วย มาแล้ว เพลงสุดท้ายนี้นะฮะ ตั้งใจอยากจะร้องเพื่อ บอกความรู้สึก อย่างจริงใจ ให้กับ เอฟ ซี ในวันนี้ ใครที่หลับแล้วเพิ่งตื่นขึ้นมา ตั้งใจฟังเพลงนี้ หรือใครที่เพิ่งเต้นมาหายใจไม่ทัน หยุดหายใจสักแป๊บนึงก่อน ล้อเล่น นะฮะ ตั้งใจฟังเพลงนี้ ให้คุณจริงๆเพลงนี้ เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาใจ เธอเบื่อไหม ที่ยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เบื่อใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่และฉันพอรู้ที่ทำดีเธอมันน้อยไป แต่ก็เธอยังอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอ ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบาก นับจากนี้ฉันจะดีกว่าเดิมฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน อย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอไว้ใจ ต่อจากวันนี้ที่ฉันมีเธอ ท่อนสุดท้าย อยากให้ร้องพร้อมๆกัน ขอบคุณจริงๆที่เธอยัง ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอไว้ใจ ต่อจากวันนี้ที่ฉันมีเธอ สิบปีที่แล้วฉันยังมีเธอ บอกตรงๆว่า ร้องเพลงนี้เหงื่อแตกกว่าร้องเพลงที่เต้นอีก ตื่นเต้นมากๆเพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ชอบฟังแต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ร้องเพราะว่า มัน มันมันสูงมาก <laughs> มันร้องยากนั่นเองครับแต่วันนี้ตั้งใจอยากจะร้องให้ทุกคนได้ฟังกันขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนขอบคุณมากๆนะ เชื่อแล้วจริงๆว่ารักเราไม่มีเงื่อนไขรักเราแบบครอบครัว สิ่งที่ทำไปบางที มีดีบ้างไม่ดีบ้างสุดท้ายแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนกันในคนในครอบครัวก็ ถึงวันนี้ ผมจะมี หลาน หลานผม ไปทำไม่ดีหรือจะทำอะไรที่มันเลวร้ายยังไงก็คือหลาน ทุกคนได้พิสูจน์ว่าทุกคนคิดกับผมอย่างนั้น ไม่ได้คิดว่าเป็นศิลปินที่เอ้ยเป็นคนดูที่คลั่งไคล้ศิลปินแบบปกติ ไม่ใช่แบบนั้นอันนี้คือ ทุกคนรักผมเหมือน เหมือนเป็นลูกหลานจริงๆขอบคุณมากๆที่คิดแบบนี้ครับผม อ่าหมดแล้วพี่ เพลินเพลินเลย
นี่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
นะ
เออ
ลองไปประกวดเดอะสตาร์ดูดิ
โอ้ ตกรอบตั้งแต่หน้าตึกแล้วครับผม
เออ
ตอบแทนวันนี้ทิชชู่ให้เธอ
ขอบคุณจริงๆที่เธอให้เรา
เออ หากเธอไม่พอเรามีให้อีก ไปไหม
ขอบคุณจริงๆพอแล้ว
ตั้มวราวุธพอยิ้มครับ รวมถึงวงเชยด้วย
ขอบคุณวงเชยฮะ วงนี้ติดต่อได้นะครับผม
ครับ
เล่นดีมากๆอ่ะมีเบอร์ติดต่อไหมถ้าอยากจะจ้างวงนี้ฮะ ติดต่อตั้มนะครับผมหักหัวคิวนะ
ต่อ ติดต่อ โอ้ตาย
ติดต่อผมว่า
สามสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบตั้มได้
เออสามสิบจุดสิบนะอ่ะยังไงก็ลืมอย่าอย่าลืมติดต่อวงเชยนะครับผมแต่ว่าวงนี้น่าจะอนาคตไกลผมกำลังคิดว่าต่อไปถ้ามีอีเวนต์เราน่าจะเจอกับวงนี้บ่อยๆครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
เออ อ่า วงเชยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ภาพทามเลยขอบคุณนะขอบคุณ
สนุกจริง เล่นกันจนไฟดับเลยทีเดียวเออ
ครับผมเรียกว่าตั้มไหนไฟแรงเซอร์เวอร์ แรงจริง
ไฟดับเวอร์จริงๆสนุกไหม
ครับ
ซึ้งไหม ประทับใจไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
อ่า
ไม่เหนื่อยเลยจริงๆแต่ตอนแรกอันนี้บอกตรงๆนะ
แข็งแรงมาก เออ
ตอนแรกที่เราไปสัมภาษณ์สื่อเข้ามาง่วง
อ๋อเมื่อกี้
แบบรู้สึกทำไมวันนี้รู้สึกเพลียมากๆแบบ
อืมอืม
มันเหมือนกับไม่เต็มร้อยสมองมันไม่ไม่ไม่มาไงพอขึ้นมาบนเวทีพอร้องเพลงแบบรู้สึก
มาเลย
หายเออมาเลย
เต้นยับไม่ไม่
จริงๆบอกบอกตรงนี้อันนี้เป็นความรู้สึกที่อยากอยากบอกเฉยๆว่าหลายคนไม่มีโอกาสได้สัมผัส
บอกเลยบอกเลย อ่าฮะ
การที่เราได้มาขึ้นเวทีมหัศจรรย์มากบางทีไปงานปวดอึ
โอ้
ปวดไม่ไหว จัดออกแล้ว เอ็มเอ็มซีแล้วตั้มจะตั้งเราคุณแล้วแบบโอ้ยยังไงดีวะเนี่ยไม่ได้แล้วว่าไม่ได้แล้วว่า
เละละเละละ เออ เออ
เชื่อไหมพอดนตรีขึ้นปั๊บพอร้องเพลงปั๊บหายไปเลยพี่
ทำไม หดเข้าไปคืนเนี่ยเหรอ
มันเออมันหายไปไหนไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าย้ำเตือนว่าเมื่อกี้ปวดอยู่นะ
มันไม่ย้ำเตือนมันไม่มีคำว่าแบบมันอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ไง
อ๋อคือมันสนุกตาม
เออมันทำให้ลืมไปแล้วนี่มหัศจรรย์มาก
อ๋อ เมื่อกี้ไม่ไม่น่าหรอกเมื่อกี้ไม่เต้นแบบว่าไม่ห่วงชุดไทยเลย
โอ้โหนี่ลืมไปเลยว่ามีโถกมีด้วย
หกด้วยหกด้วย
เออถูกด้วยไม่ถนัดไม่ถนัด
เออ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  สนุกสนุกสนุกเดี๋ยวให้ต้องไปพักก่อนแป๊บหนึ่งนะแต่ก่อนพักครับตอนนี้เนี่ยหลายคนหายเหนื่อยแล้วเรามาร่วมเซลฟี่ด้วยกันดีกว่า
ครับ ฮะ ได้โอ้
ดีไหม
ดีดีดีอยากเซลฟี่
เออทุกคนครับซับเหงื่อแต่งหน้าให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะยิงลงไปจากฝั่งนี้ ผม
ผมชอบผมชอบอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
คืออย่างแฟนคลับที่อื่นบ้านอื่นนะฮะ
เออ
เวลาเขามาวันเกิดนะ
เออ
สมมติแฟนคลับพี่กันก็เสื้อฟ้านะแฟนคลับกันก็ชมพู
ฟ้ากับแดง เออ
วันนี้เหมือนถ่ายในกรุงศรีอยุธยา ดีเราไม่เหมือนใคร
เออ ถูกเนี่ยฟูฟ่องดูดิแขนพองมาเลย
ดี เออดูดิ พองมาเลยนะ
ครับผม
บางคนตีกระบังมาเป็นภรรยาในพลเลยอ่ะ
ตีสูงเลย
เออดูถูก
บางคนตีไม่ไหวก็ใส่ชฎามา
เออ
เออมีตั้งวงตั้งวงด้วย
งดงาม ถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อย
คิดท่าไว้แต่ระวังบังหน้าคนข้างหลังเป็นพอนะครับผมเอาละกล้องเล็งมา
ครับผมลงข้างล่างนะผมอะหรือว่าอยู่บนนี้
เดี๋ยวนะพี่เล็งให้ตั้มลองยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งให้เล็งให้เล็งให้
หนึ่งเนาะเอาพี่โยครับเอาโทรศัพท์มือถือผม
เอาบนเวทีก่อนดีกว่าบนเวทีนี้น่าจะ work ตั้มอย่าพิง
เอาอย่าทิ้ง
อ่าหรือจะลองดูไหม
ไม่ลองดีกว่า
ไม่ลองไม่ลองดีกว่า
ไม่ลองไม่ลอง
ไม่ลองไม่ลองนะ
นะ
มุมนี้เดี๋ยวลองยิงออกไปยิงออกไป ข้างหลังเนี่ย
ไม่อย่าถ่ายถ่ายถ่ายไม่ถ่าย
เราจะตรงไหนตรงไหนมืดเนี่ยเราเปิดแฟลชให้ตัวเองได้นะครับเรามีแฟลชส่วนตัวเอา iPhone มานะครับ Android มาเปิดสไลด์แล้วเปิดแฟลชใส่ตัวเองเอ่อ
นี่คุณ
หรือเปิดไฟเฮาส์ก็ได้นะฮะ
มีนางงามมาซับหน้าให้ผมด้วย
เยี่ยมยอดจริง
เธอมาตามธีม
<laughs> ลองเล็งก่อนลองเล็งก่อน
เออ
ห้ามกางเกงมันติดเลยนะ
ผมพับเพียบแล้ว
ได้ไหมครับทีมกล้องเราได้ไหมฮะ โอ้
ชูหน้าชูตากันขึ้นมาหน่อย
มันไม่เห็นนะข้างหลังข้างหลังชูมือสูงนะข้างหลัง
ชูหน้าชูตากันขึ้นมาเร็ว
ทีมกล้องเราโอเคไหมครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมอะไรไหมครับ ลงลงล่างไหมลองลงล่างไหม อ่าอัญเชิญลงด้านล่างเลยครับผม เพลงเพลงตุ้ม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 
แล้วให้แฟนคลับบีบบีบตัวเข้ามา
และเดี๋ยวเอางี้ก่อนผมว่าขยับมานั่งชิดกันเลยดีกว่านะฮะเก้าอี้ตรงไหนว่างอยู่เราบีบมันเข้ามาเลยนะครับข้างซ้ายขวาขยับมันเข้ามาใกล้ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเก็บไม่หมดนะครับ อ่า นี่ยืนเป็นแลนนั่งเป็นแลนด์มาร์คเลยนะคุณ ดีครับดีครับเดี๋ยวเข้ามาครับ ถ้ามันเบียดกันอยู่แล้วเบียดเข้ามาอีกครับ ซ้ายตรงนี้ยังได้อยู่นะฮะเบียดเข้ามาส่วนขวาถ้าอยู่ตรงริมประตูเนี่ยเอ่อไม่เห็นแน่นอนเบียดกันเข้ามานะครับอาจจะปิดเบียดกันก่อนยังไม่ต้องนั่งเก้าอี้ก็ได้นะฮะ ยืนยืนก็ได้นะ เออด้านหลังสบายเนาะยกมืออย่างเดียวเนาะ เลือกที่นั่งมาดีจริงๆเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดแม่อยู่เข้ามาครับ ดีครัชดีครัชดีมากเลยครัช มุมมุมนี้ยังได้อยู่ฮะยังว่างอยู่ ดีครับ ซ้ายนี้ผมว่าขยับเข้ามาดีไหมครับ ผูกผูกโบฟ้าสองคนซ้ายนี้นะขยับมานิดนึงนะครับ อ่าให้มันเข้ามาเข้ามา ข้างหลังถ้ามันไกลไปผมว่าเดินหน้ามาเลยก็ได้นะครับผม ได้ไหมครับเดี๋ยวผมดูกล้องให้ ดีครับระวังมือบางคนข้างหลังเป็นพอครับผม ผมจะอธิบายวิธีถ่ายรูปภาพนิ่งให้นะครับภาพนิ่งเนี่ยจะเก็บภาพเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับผมเออโบกมือมันก็จะไหวอยู่นะครับ เออ อย่าลืมธีมเราวันนี้ชุดไทยเป็นไงฮะท่าลำไหมเออเตรงเตรงเตรงตักตุ้มตุ้มเต็ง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  ข้างหลังไงฮะข้างหลังเออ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  ข้างหลังยังแต่งไม่เสร็จแป๊บนึง เติมแป้งก่อนเธอเติมแป้งก่อน โอเคเธอเติมพอเธอเติมให้ครึ่งดีเลยนะนั่นน่ะ ได้แล้วนะโอเค มาต้องพร้อมครับ มุมไหนไม่เห็นนะครับกระโดดขึ้นมาครับ เชียบยอดมากครับผม เดี๋ยวเราจะเฮพร้อมกันสามสองหนึ่งเฮ มือจะบังหน้าตอนนี้กันนะครับผม ได้อยู่นะได้อยู่นะอีกรูปหนึ่งครับผม ตะคิวเอาแม่ตะคิวนี้แล้วครับผมแม่เปลี่ยนข้างแม่เปลี่ยนอย่างนี้อ่า เฮ้เหมือนเดิมสามสองหนึ่ง เราลองเป็นปากคำว่าตั้มบ้างไหมตั้มใช่ไหมตั้มนะสามสองหนึ่ง เออมันก็จะเป็นหน้า ตั้มเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตั้มไปไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะพักดื่มน้ำก่อนน่าจะเหนื่อยน่าดูเหมือนกันเมื่อกี้ใช้พลังเยอะมากทีเดียวนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับการประกาศผลรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมหนึ่งในใจตั้มนะครับเดี๋ยวตั้มได้ทำโพลไว้แล้วดูซิว่าตั้มจะเลือกใคร ให้เป็นชุดถูกใจที่สุดนะครับ
ผมยังเลือกไม่ได้เลยตอนเนี้ย
คนนี้คุณเต้นอย่างเดียวเลย
เอาบอกบอกตรงๆตรงนี้ผมมีมาสี่สี่รางวัล
อ่าฮะอ่าฮะเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วแต่ตอนนี้กำลังจะเพิ่มเป็นห้า
เฮ้อ
เพราะว่า โอ้โห
ผมแนะนำให้ตอนที่คุณเต้นตอนที่คุณร้องเมื่อกี้คุณอาจจะต้องเล็งเอาประกอบการตัดสินใจ
ผมตัดสินใจไม่ได้เลยอ่ะห้ารางวัลเพราะว่าคนแบบมาเป็นเซตอย่างเงี้ย
ลีลา อ่าฮะอ่าฮะ
เออ ก็เห็นถึงว่าทีมเวิร์ก บางคนก็ทุ่มทุนกันมา
เออ หรือคุณจะลองให้เป็นแบบว่าเป็นกรุ๊ปไหม
ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ผมมีวิธีตัดสินของผม
จับฉลากเอา
เดี๋ยวคัดมาเลยใครที่แต่งตัวสวยๆเดี๋ยวผมคัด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 มาปั๊บ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมมีวิธีเดี๋ยวขึ้นมาบอก
หรือคุณจะลองเดินเล่นไล่ดูไหม
อ่ะได้เดี๋ยวผมส่องส่องดูนะ
อ่า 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 ลอง